สวัสดีครับ คุณผู้ชมอยู่ในรายการวิเคราะห์ราคาภาษาเทรดเดอร์กับการวิเคราะห์ราคาสินค้า 1 นาที สั้นง่ายเข้าใจได้ใน 1 นาที MANA ราคาไทยราคาล่าสุด 87.54 บาท ทำตัวคล้ายๆตัวคัพหรือ JFIN หรืออะไรก็ตามที่ breakout จุดสูงสุดเดิมมาและพุ่งขึ้นมาแรง หลังจากนี้จะมีสถานการณ์เกิด 2 สถานการณ์ด้วยกัน อย่างเช่น การที่ 1 ราคาไม่หลุดประมาณสัก 75 หรือ 76 บาท แต่จะซึมๆง่วงๆ เพราะรอลากขึ้นอยู่ รอสลัดจนเผลอๆ และมีโอกาสทะลุต่อไปได้ การทะลุ 122 จะเป็นจุด confirm ซึ่งระหว่างทางถ้ามีการย่อลงมาและไม่หลุด 122 บาท ตรงนี้สามารถชิงจังหวะเข้าเล่นระยะสั้นได้ แต่มันมีความเสี่ยงสูงที่เกิดการไล่ราคาเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นนะครับไม่ให้น้ำหนักการลงทุนไม่ต้องเยอะมาก 5-10% ของพอร์ตนะสำหรับพอร์ตที่เล่นวิ่งวิ่งแบบนี้ แต่ในกรณีที่ 2 น่าสนใจมากกว่าหากราคาหลุด 76 ลงมาไม่ใช่ไม่ดี แต่เขาต้องการเวลาที่จะปรับตัวปรับฐานสักนิดหนึ่ง การที่หลุดลงมา 76 ลงมาไม่ควรหลุด 55 บาท หรือ worst case ที่ 35 บาท เอาเป็นว่าไม่หลุด 55 บาทก่อนทำยังไงดี ที่ราคาประมาณ 60 65 บวกหรือลบต่ำกว่านี้หรือมากกว่านี้เป็นจุดที่ค่อยๆทยอยเก็บ เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ 55 เป็นจุดตัดขาดทุน ถ้าเขายืนอยู่แถวๆ 55 ไม่หลุดได้ หลังจากนี้เมื่อนะครับสร้างกรอบราคาเรียบร้อยและทะลุไปอย่างเช่นมาถึง 97 และย่อลงอีกครั้งที่ 83 จะเป็นจุดสัญญาณว่า หรือจุด confirm ว่าราคามีโอกาสขึ้นไปต่อสูง น้ำหนักสำคัญจะอยู่ที่แนวรับ 76 ว่าจะรับอยู่ได้ไหมสำหรับ MANA ราคาไทย ถ้ารับอยู่จะเป็นรูปแบบแรกที่ราคาขึ้นไปแถวแถว122 ก่อน และอาจจะย่อลงมาแถวแถว97 เมื่อราคาย่อลงมาอาจจะวิ่งขึ้นแรงๆหลังจากนี้ แต่ถ้าเป็นกรณีที่ 2 ซึ่งอยากให้เกิดมากกว่าคือลงมาทำปรับฐานข้างล่าง และไม่หลุดที่ 55 บาท โดยใช้กลยุทธ์แถวแถว60 บาทบวกลบ ค่อยๆทยอยเก็บ แบบแรกเหมาะสำหรับสายซิ่ง สายสั้น สายที่วิ่งแรงๆ แบบที่ 2 เหมาะสำหรับคนที่ชอบทยอยเก็บ เก็บยาวๆลงมาข้างล่างลุ้นราคาลงมาข้างล่าง ด้วยรูปแบบราคาถ้าเกิดขึ้นแบบแรกและแบบที่ชอบเก็บยาวๆเข้าไม่ทัน ให้รอราคาย่อลงมาหลังจากนี้ ไม่ต้องไปรีบชิงจังหวะกับเขา เพราะรูปแบบที่ 1 ถ้าราคาวิ่งแรงๆแล้วจำเป็นจะต้องเฝ้าราคาไว้เสมอเนื่องจากจะเกิดเหตุการณ์ที่ชิงขายกันเมื่อไหร่ก็ได้ครับ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมทำงานในการที่จะนำเสนอข้อมูลดีๆต่อไปในอนาคต แล้วกลับมาพบกันใหม่หลังจากนี้ สวัสดีครับ